FujiMarathon นี่ถ้าเกิดไม่ซ้อม ไม่ต้องมาเลยนะครับ อย่ามาครับ เพราะ เพราะเป็นอย่างนี้แหละครับ
โอเคครับ
โอ้ย
ทำไมถึงเลือกสนามนี้มาวิ่งเป็นมาราธอนแรกครับ
ตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ แต่รู้แค่ว่าคือเป็นคนชอบญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าฟูจิมันจะได้แบบเผื่อวิ่งดูวิวดูอะไรจะได้ชิลๆอะไรเงี้ยครับ แต่พอมาจริงๆไม่รู้เลยมันโหดขนาดนี้ <laughs> ใช้เวลาซ้อมจริงๆไม่เยอะครับประมาณสักสามเดือนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้แบบตลอดแบบหนักๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามีงานแบบที่ต้องเข้ามาซ้อนๆอะไรเงี้ยครับก็เลยได้แบบได้ซ้อมแบบเล็กน้อยเล็กน้อย แต่ผมว่าสนุกดีนะผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่สนุกอะเราจัดที่ญี่ปุ่นแล้วก็คือที่นี่จะเป็นคนไทยเยอะด้วยนะครับ แต่ละคนแต่ละวันแล้วก็วิ่งให้กำลังใจกันเชียร์กันเองอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นบรรยากาศที่ที่น่ารักมากเลยอะคือไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะมาจบได้ <laughs> เราก็พยายามแบบเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าพอมาจบได้อย่างนี้ก็ก็ดีใจนะผมว่ามันเป็น feeling อีกแบบหนึ่งที่ ยากมากที่คนที่ไม่ได้วิ่งจะเข้าใจได้เรามาวิ่งกันเยอะๆครับ
คิดว่าจะมีมาราธอนต่อไปไหม
ไม่ชัวร์เลยครับ <laughs>
เป็นไงครับพี่แอน
เหนื่อยค่ะ
สนามนี้โหดไหม
โหดมันมีเนินเยอะอะค่ะมันมันไม่ง่ายอะค่ะ
เออ <laughs>
ไม่เหมือนซ้อม
เหรอฮะ
ค่ะ
ถึงเลือก FujiMarathon เป็นเป็นเป็นสนามแรกครับ
โดนเจมส์จิบังคับมาค่ะ เลือกไม่ได้ค่ะ คือจริงๆเขาบอกว่าสวยแล้วก็เอ่อเขาเรียกมีใบไม้สามสีเราก็เลยอยากมา
พอกินที่สับ
เพราะว่าอย่าง city run ก็ก็เข้าใจว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามาที่นี่มันจะได้ความเป็นต่างจังหวัดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาเห็น
แล้วตอนวิ่งเป็นไง
สวยจริงคือมองไปทางไหนก็แบบฮิวใจมากอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจในการวิ่งให้เรา
แล้วคุณพี่แอนซ้อมใช้เวลาเตรียมตัวกว่าจะมามาราธอนนานไหม
สองเดือนค่ะ เพราะว่าแอนทำงานมันเราไม่ได้เป็นเหมือนแบบมีอาชีพที่เป็นเวลาอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่สะดวกก็ค่อยซ้อมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ซ้อมเต็มที่แค่สามสิบโล
โอ้
ค่ะ อันนี้ก็เร็วที่เหลือมามามาสู้ฟัดเอาเองอะไรเงี้ย
มีตรงไหนที่รู้สึกว่าท้อไม่อยากไปต่อ
ประมาณโลที่ยี่สิบแปดมันรู้สึกมันยังอีกยาวไกลแล้วเราก็เหนื่อยมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
พอจบเข้าเส้นชัยมาแล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
โล่งแล้วก็อยากกินข้าวมากหิวมาก แล้วอยากไปยืดมากมันมันมันตึงมาถึงก้นแล้วอะตอนนี้
Don't let me go, no, no.